แซนถือว่าถ้าจะเริ่มวันนี้คุณคือผู้บุกเบิก DNW PATFORM ค่ะ
เริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจง่ายๆ โดยการอัปเกรด เพียงแค่ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DNW PATFORM เพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบทำง่ายๆแค่ปลายนิ้ว โดยการเลือกซื้อสินค้า ที่ถูกแบ่งหมวดหมู่มาเป็นอย่างดี พร้อมรายละเอียดสินค้าและรีวิวจากผู้ใช้งานจริง ประกอบการตัดสินใจ มีระบบการจัดส่งสินค้ามากถึง 3 วิธี ระบบ Dropship Service จะทำการเชื่อมต่อกับคลังสินค้า เพื่อทำหน้าที่เตรียมสินค้าให้กับลูกค้าของคุณ หรือสามารถเข้ามารับสินค้าได้ที่บริษัท จัดส่งให้ที่บ้านของท่าน หรือการจัดส่งหลายที่อยู่ ผ่านผู้ให้บริการขนส่งอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหรือกำลังท่องเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว DNW PATFORM ก็ยังทำงานตลอด 24 ชั่วโมง และฟีเจอร์เด็ด D Support ที่จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้กับคุณ เมื่ออัปเกรดเรียบร้อย ท่านจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากแพลตฟอร์ม ธุรกิจแพลตฟอร์มกำลังมาแรงเป็นอันดับ 2 ของโลก ช้าอยู่ไม่ได้แล้ว มาสร้างธุรกิจเสริมกันดีกว่าด้วย DNW PATFORM ครบ